สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับวันนี้ครับเรื่องที่จะมาคุยกันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำการตลาดสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์นะครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับที่กำลังมองหาโอกาสและมองหาช่องทางนะครับในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุคของโลกดิจิทัลนะครับยิ่งภาวะการนะครับเจ้าโควิด สิบเก้า เข้ามานะครับก็ทำให้ท่านเห็นแล้วล่ะครับว่าความจำเป็นอย่างมากที่ท่านจะต้องทำการตลาดบนโลกออนไลน์ทำให้เป็นไม่เช่นนั้นแล้วครับธุรกิจของท่านครับหากไม่ทำการตลาดออนไลน์นะครับก็มีโอกาสที่จะ ไม่เป็นที่รู้จักและท้ายที่สุดมันอาจจะเจอปัญหานะครับว่าเราก็ไม่สามารถจะขยายสาขานะครับหรือสาขาที่มีอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะยอดขายค่อยๆหลดหายไปนะครับมีบางธุรกิจนะครับเกิดปัญหาที่สะดุดแล้วนะครับต้องปิดกิจการนะครับต้องเปลี่ยนโมเดลธุรกิจไปนะครับนั่นก็เป็นปัญหาอันนี้ครับผมจึงนำวิธีการแนวทางในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์สำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ มาแบ่งปันนะครับให้กับทุกท่านเนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับวิธีการเหล่านี้ครับเป็นวิธีการที่ผมมีโอกาสได้ไป consult นะครับแล้วก็ให้คำแนะนำ กับผู้ประกอบการนะครับที่อยู่ในหมวดของแฟรนไชส์เนี่ย ก็ตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็หลายธุรกิจเลยทีเดียวนะครับมีธุรกิจไหนอย่างไรบ้างผมแนะนำให้ท่านลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เถ้าแก่ใหม่ ดอท คอม นะครับหลายๆธุรกิจผมได้ทำการรีวิวนะครับทำการ พี อาร์ ให้นะครับธุรกิจเหล่านั้นก็ ค่อยๆมีการเติบโตนะครับและยิ่งในโควิด สิบเก้า นี้นะครับบางธุรกิจจากที่ไม่เคยมีคนเข้าเว็บไซต์นะครับเข้าเว็บไซต์วันละหลักสิบนะครับปัจจุบันก็มีคนเข้าในเว็บไซต์เนี่ย วันหนึ่งก็หลักพัน สองพันเลยทีเดียวนะครับก็นึกภาพง่ายๆนะว่าวันนี้เนี่ย ถ้าร้านเรานะมีคนเข้าร้านเนี่ยวันละห้าสิบคนกับวันละ สองพัน คนโอกาสการขายได้มันมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้ครับวิธีการในการที่จะทำการตลาดสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ทำยังไงนะครับผมอยากท่านมองสองอย่างนะครับเป็นปัจจัยสองอย่างต่อไปนี้นะครับ ต้องคิดอย่างนี้ครับธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยเป็นธุรกิจเรื่องของการลงทุนนะครับเมื่อธุรกิจเป็นเรื่องของการลงทุนต้องเกิดการเปรียบเทียบนะครับคนจะซื้อแฟรนไชส์ก็ต้องมีการเปรียบเทียบนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปรียบเทียบอย่างแรกนะครับอย่างแรกในการที่ท่านจะวางแผนทำการตลาดบนโลกออนไลน์ในเมื่อเกิดการเปรียบเทียบสิ่งที่ต้องทำคือ ธุรกิจของท่านหรือแฟรนไชส์ของท่านต้องมีการค้นหาเจอใน Google นะครับ แน่นอนครับเพราะว่าเราต้องมีการเปรียบเทียบอย่างที่บอกนะเวลาเราเปรียบเทียบเราก็ต้องมักจะเข้าไปค้นหาใน Google นะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับวันนี้ผมอยากจะลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงทุนแฟรนไชส์อะไรดีนั่นหมายความว่าผมก็ต้องเข้าไปหาใน Google ว่า ลงทุนแฟรนไชส์อะไรดีลงทุนแฟรนไชส์ต่ำกว่าหมื่นอะไรดีลงทุนต่ำกว่าแสนอะไรดีนะครับ เนี่ยครับ keyword เหล่านี้หรือคำเหล่านี้ทำให้ค้นหาเจอธุรกิจของท่านหรือเปล่า ถ้ายังไม่มีโอกาสค้นหาเจอนะครับ ต้องไปดูก่อนนะ ต้องไปดูก่อนว่าทำยังไงให้ค้นหาเจอนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ สมมุติผมเลือกแล้วผมอยากจะลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยว อ่าอยากทำธุรกิจก๋วยเตี๋ยว แต่ไม่รู้ว่าแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรดีนึกภาพออกใช่ไหมครับ ลงทุนแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวอะไรดี มีเราหรือเปล่า ถ้าท่านทำธุรกิจก๋วยเตี๋ยว มีเราเป็นตัวเลือกหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไม่มีเป็นตัวเลือกต้องทำให้ได้แล้วนะครับ ต้องทำให้เรากลายเป็นตัวเลือก หรือค้นหาเจอใน Google แล้วนะครับ ปัจจัยที่จะทำให้ค้นหาเจอใน Google ได้นะครับ มี สองสาม ปัจจัยนะ ปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ถามตัวท่านเองครับว่าวันนี้เนี่ยธุรกิจของท่านมีหน้าร้านหลักบนโลกออนไลน์แล้วหรือยังนะครับ หน้าร้านหลักบนโลกออนไลน์ในความหมายของผมก็คือว่าท่านเนี่ยมีเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ domain name ของแบรนด์ท่านหรือยังนะครับ ถ้าท่านยังไม่มีนะครับ ผมแนะนำให้ท่านต้องรีบไปจดนะครับ ต้องไปรีบไปจด ต้องไปรีบทำเว็บนะครับ อย่าเพียงแค่มีแค่ตัว Facebook หรือมีแค่โซเชียลนะครับ มันยังไม่มีตัวตนมากเพียงพอนะครับ และโอกาสในที่จะติดตัว Google เนี่ยก็จะน้อยกว่านะครับ เพื่อนครับ ประเด็นที่หนึ่ง ท่านต้องมีเว็บไซต์นะครับ ประเด็นที่สองครับ ในเว็บไซต์ของท่านนะครับ ต้องมีคอนเทนต์หรือมีบทความที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับคำค้นหาของกลุ่มเป้าหมาย และเกี่ยวข้องกับธุรกิจของท่านด้วยนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ไม่ใช่มีเว็บเนี่ย การทำเว็บไซต์อย่ามองแค่ทำเว็บไซต์เป็นแค่โปสเตอร์นะครับ แต่ต้องทำเว็บไซต์ให้เป็นเว็บไซต์แบบ dynamic มีคอนเทนต์ที่มีการอัปเดตอยู่สม่ำเสมอ คอนเทนต์แบบไหนที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายและ ตรงกับธุรกิจของคุณต้องค่อยๆทยอยอัปเดตนะ ผมแนะนำเสมอครับ เวลาไปไป consult ถ้าท่านทำเว็บไซต์ใหม่นะครับ เกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ สาม เดือนแรกอย่างน้อยท่านต้องมี หนึ่งร้อย คอนเทนต์ในการที่จะอัปเดตเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆอัปเดตเดือนละ ห้าถึงสิบ คอนเทนต์ หรือถ้าใครทำได้มากกว่านั้น ก็จะเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ทำเท่านี้ครับ จะมีโอกาสทำให้ธุรกิจของท่านค้นหาเจอบน Google อย่างแน่นอนนะครับ และอยากเสริมไปนะครับ ถ้าท่านรอไม่ได้ในช่วงระยะเวลาสามเดือน สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องทำแน่ๆก็คือการลงโฆษณาใน Google นะครับ หรือเรียกว่า Google AdWords นะครับ ตรงนี้เตรียมงบประมาณของท่านไว้ด้วยนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ หนึ่งคือทำให้ธุรกิจของท่านค้นหาเจอบน Google นะครับ ผมสรุปให้ทำยังไงค้นหาเจอหนึ่งครับ มีเว็บไซต์ ท่านต้องมีเว็บไซต์ครับ สองครับ สิ่งที่ท่านต้องทำคือ ทำคอนเทนต์ลงในเว็บไซต์ของท่านครับ สามนะครับ ลงโฆษณาใน Google นะฮะ เนี่ย ประเด็นที่หนึ่งก็จะทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยมีความน่าสนใจค้นหาเจอทำให้เปรียบเทียบได้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบได้คนก็มีโอกาสที่จะซื้อนะครับ เรื่องที่สองครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำนะครับ ก็คือผมเชื่อว่าหลายๆธุรกิจทำอยู่แล้วนะฮะ คือท่านมีโลกของโซเชียลนะครับ อยู่ใน Facebook นะครับ คราวนี้ครับใน Facebook ผมก็อยากจะแนะนำเพิ่มนะ Facebook เนี่ยสิ่งที่ท่านต้องเข้าใจก็คือมันเป็นชุมชนนะครับ ในชุมชนเนี่ยท่านก็จำเป็นที่ต้องมีการอัปเดตคอนเทนต์นะครับแต่คงไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่ลักษณะของที่เป็นแบบยาวๆนะแต่ถ้าจะแนะนำจากหัวใจเลยจริงๆนะครับคอนเทนต์ที่ท่านจะลงใน Facebook นะครับผมแนะนำว่าท่านทำเว็บไซต์แล้วท่านแชร์คอนเทนต์จากเว็บไซต์ของท่านไปใน Facebook นะครับอย่างเนี้ยจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับหนึ่งครับคนในชุมชนของท่านก็ได้ประโยชน์ครับสองครับในเว็บไซต์ของท่านก็จะมีคนเข้าไปดูนะครับสามครับ Google ชอบนะฮะการที่เราแชร์ลิงก์ไปในโลกโซเชียลนะครับ Google ชอบนะครับมันก็จะค่อยๆจัดอันดับให้กับธุรกิจของท่านดีขึ้นนะครับด้านใน Facebook นะครับเรื่องของคอนเทนต์นะครับและขณะเดียวกันครับใน Facebook ครับสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือท่านต้องลงโฆษณาเป็นด้วยนะครับทุกวันนี้ครับโพสต์ไปก็คนก็เห็นน้อยลงนะครับอยากให้เห็นมากขึ้นเห็นตรงกลุ่มเป้าหมายท่านจำเป็นที่ต้องมีการลงโฆษณาเป็น เป็นยังไม่พอนะครับต้องลงโฆษณาได้อย่างเชี่ยวชาญและถูกต้องนะครับไม่เช่นครับสิ่งที่ท่านทำคือลงโฆษณาไปนะครับไม่ถูกต้องนะครับ กลุ่มเป้าหมายไม่แม่นนะสิ่งที่ขึ้นคือมันก็จะกลายเป็นว่าเงินที่เราลงไปเนี่ยมันก็ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับเท่ากับการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับเพราะฉะนั้นครับ ทำคอนเทนต์ ดึงคอนเทนต์จากเว็บไซต์ไปแชร์ใน Facebook นะครับและมีกิจกรรมต่างๆก็ทำกันในนี้มองเป็นชุมชนนะครับสองครับท่านต้องลงโฆษณาเป็นนะครับอีกโซเชียลอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับและ highly recommend ก็คือแนะนำมากๆเลยทีเดียว ท่านจำเป็นต้องมีช่อง YouTube นะฮะ ท่านเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับหนึ่งผมแนะนำให้ท่านมีเว็บไซต์สองตัวแฟนเพจท่านทำกันอยู่แล้วนะครับสามที่ผมอยากจะแนะนำท่านมากๆเลยทีเดียวนะครับ ธุรกิจของท่านจำเป็นต้องมีช่อง YouTube นะฮะเพราะ YouTube เนี่ยมันได้อรรถรสเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับมันได้เสียงนะครับมันได้ลักษณะของท่าทางต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการชิมการรีวิวต่างๆมันจะได้อรรถรสสมมติท่านขายอาหารแล้วมีคนไปรีวิวท่านจ้างบล็อกเกอร์จ้างอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆไปรีวิวการทานเนี่ยนะครับนอกจากว่าเราได้คลิปที่อยู่ในช่องของเขาแล้วคือในช่องของเขาเนี่ยเขาได้คลิปนะเรานำคลิปเหล่านั้นครับมาไว้ในช่องของเราด้วยนะครับจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะเพราะครับวันนี้ครับผมแนะนำนะแนะนำครับทุกท่านนะครับที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับเบื้องต้นถ้าท่านอยากจะมีตัวตนนะครับอยากจะมีโอกาสขยายสาขามากยิ่งขึ้นบนโลกออนไลน์ทำสามอย่างนะครับหนึ่งทำให้ค้นหาเจอโดยมีเว็บไซต์นะครับ สองครับ บนโลกโซเชียลบน Facebook นะครับแชร์คอนเทนต์จากเว็บไซต์และลงโฆษณาให้เป็น สามครับท่านควรจะมีช่องของ YouTube ได้แล้วนะครับลองนำสามแนวทางนี้ครับไปประยุกต์ใช้ กับธุรกิจของท่าน และเชื่อผมนะครับ มั่นใจได้เลยว่าธุรกิจของท่านมีโอกาสขยายสาขาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และถ้าท่านครับสนใจนะสนใจเอ๊ะเราจะทำยังไงทำเว็บไซต์ทำยังไงทำคอนเทนต์ยังไงนะครับ ลง Facebook ลงโฆษณา Facebook ทำยังไงนะครับใต้คลิปนี้ครับผมมีหลักสูตรสำหรับผู้ประกอบการในลักษณะของที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับ อยากจะยกระดับธุรกิจของท่าน อยากจะ ทำการตลาดบนโลกออนไลน์เป็นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดคลาสสอนนะครับ เป็นกรณีพิเศษให้กับธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ สอนว่าจะทำยังไงให้ค้นหาเจอบน Google นะครับ จะสอนท่านว่าแล้วจะลงโฆษณายังไงใน Facebook ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายและมีโอกาสขยายสาขาได้นะครับ แต่คลิปนี้ครับมีรายละเอียดนะครับ ก็เบื้องต้นลองเอา สาม ข้อนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้กับท่านได้ผลลัพธ์ยังไงครับ อย่าลืมแวะมาบอกมาเล่ากับเถ้าแก่ใหม่ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับ และท่านจะได้รับความรู้ดีๆ ในการนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของท่านครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ